ท่องทุกเวลาค่ะ นึกได้ก็ท่องค่ะ ใช่ค่ะ ถูกแล้วค่ะ เวลาที่เรานึกได้นะคะ ให้เราท่องสัมมาอรหังค่ะ เพื่อทำให้นะคะ ศูนย์รวมพลังงานจักรวาลของเราเนี่ย ดวงเห็นจำคิดรู้นะคะ บันทึกแต่พุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะ วันๆเนี่ยจะนึกอะไรนะคะ ไปหลายเรื่องเยอะแยะมากมายค่ะ การที่เรานะคะเอาใจมาอยู่กับสัมมาอรหังเนี่ย จะเป็นการลดความฟุ้งซ่านของจิตค่ะ จะทำให้จิตนะคะมีกำลัง พอเวลาที่เรานึกอะไรนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ย สิ่งนั้นก็จะมีกำลังบุญกำลังกุศลนะคะ ในการขับเคลื่อนให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นจริงได้ค่ะ โดยการที่เรานะคะท่องสัมมาอรหังทุกครั้งนะคะ ได้บุญได้บารมีทุกครั้งค่ะ ท่องทุกครั้งเนี่ยได้แสงบุญจิตสว่างทุกครั้ง ชีวิตค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็ทำถูกหลักวิชาแล้วนะคะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นในทุกๆสิ่งที่ปรารถนาในสิ่งที่เป็นกุศลเลยค่ะ ให้หมั่นทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาในทุกๆวันเลยนะคะ สาธุ